สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ การทำนายจะมีผลระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 30 มิถุนายนค่ะ คุณจะพบเจออะไรบ้างนะคะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ Nine of Swords ไพ่9ดาบนะคะ ช่วงนี้คุณมีความเครียดนะ คุณมีปัญหาหลายอย่างที่มันถาโถมเข้ามา จนคุณคิดว่าคุณไม่รู้จะจัดการกับการแก้ปัญหาอย่างไร นะคะ บางทีคุณก็ขาดความมั่นใจ คุณมีความกังวลนะคะ หรือวิตกกังวลเกินเหตุ มันก็เป็นไปได้ บางทีคุณอาจจะพบกับการสูญเสียอะไรบางอย่าง มันทำให้คุณเสียใจ เสียกำลังใจ การที่เราสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ได้หมายความว่าเราเสียคนที่เรารัก แต่เราเสียกำลังใจ นะคะ หรือเสียหรือหมดความหวังก็ได้นะ การงานจะมีปัญหาบางอย่าง นะคะ แต่ทำให้คุณน่ะ มีความเครียด คุณเครียดได้ คุณกังวลได้ แต่ต้องหยุดมันไว้ เพราะถ้าคุณไม่ต่อสู้ คุณไม่มีกำลังใจ มันจะทำให้คุณเป็นผู้แพ้นะคะ ตอนนี้คุณจะต้องลุกขึ้นสู้นะคะ ความรักอาจจะมีปัญหากันนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องถอยห่างลดความสัมพันธ์ลง เนื่องจากวิกฤตอะไรบางอย่าง หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างบีบบังคับ นะคะ หรือต้องห่างไกลคนที่เรารัก หรือห่างครอบครัวนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงแรก แต่คุณจะผ่านมันไปได้ นะคะ ใบที่2คุณได้ The Emperor ไพ่จักรพรรดิไพ่ผู้นำ เป็นไปได้ว่าการที่คุณลงมือทำอะไรบางอย่าง มันจะทำให้คุณพบกับความสำเร็จนะ การที่เราลงมือทำและแสดงให้คนอื่นเห็นความสามารถของเราเนี่ย เช่นเจ้านายหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เขาจะให้การสนับสนุนคุณหรือมีอิทธิพลกับคุณ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหา ถ้าเราเจอปัญหาอะไรเราต้องลงมือทำเลย เราอย่าร้องขอความเห็นใจหรือขอความช่วยเหลือจากใคร ถ้าเราลงมือทำคนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเอง นะคะ ขอให้คุณอดทนคุณจะผ่านไปได้ แล้วก็ไพ่ใบนี้มันจะมี โดดเด่นด้านความมุ่งมั่น แล้วก็คนที่มีอิทธิพลของกับคุณน่าจะเป็นผู้ชาย นะคะ แล้วก็อาจจะมาสนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณจะเจอคนที่เขามีอำนาจอ่ะ เขาจะให้การสนับสนุนคุณ แล้วก็ทำให้คุณฝ่าฟันวิกฤตไปได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจ นะคะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ไม่ว่าด้านการงานการทำธุรกิจหรือว่าด้านการเงินนะ ให้มองคนที่เป็นผู้ชายอ่ะเขาจะมีอิทธิพลกับคุณ ไม่ได้หมายความว่าเขานำเงินมาให้คุณนะ แต่อาจจะให้คำแนะนำหรือ อาจจะมีอิทธิพลอ่ะในการปรับเงินเดือนให้คุณก็ได้ หางานให้คุณก็ได้ สนับสนุนด้านธุรกิจก็ได้นะคะ ใบที่ 3 คุณได้ Magician ค่ะ เหมือนเทพแห่งเวทมนต์ก็ได้ ไพ่ใบนี้มันจะมีเหมือนลักษณะ มีความคิดริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จ นะคะ เหมือนเราลงมือทำอ่ะ แล้วมีไอเดียดีๆ มีการเดินทางก็ได้ นะคะ มันเหมือนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราทันทีทันใดอ่ะ เหมือนว่าเช่นบางคนก็อาจจะมี sixth sense นะคะ หรือมีจินตนาการมีไอเดียบางอย่างที่จะทำธุรกิจหรือทำงานอ่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็โดดเด่นขึ้นมานะคะ ดังนั้นพอไพ่ใบนี้มันออกมาเป็นไปได้นะ มีได้หลายแบบว่าอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ หรือติดต่อฝ่ายต่างประเทศก็ได้ แล้วก็การเงินนี่ถือว่าดีขึ้น ความรักก็ขอให้อย่าคิดมากนะ เพราะว่าถ้าคนที่ใช่ก็คือใช่ นะคะ ตอนนี้คุณจะต้องเหมือนปล่อยวางอะ อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ แต่ถ้าคนโสดมีโอกาสนะที่จะเจอ คนที่ต่างถิ่นต่างแดนเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาโดยไม่ทันคาดคิด แล้วก็ถูกชะตากันก็ได้ นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะ มีโอกาสที่จะลงทุนทำอะไรที่มันแปลกใหม่และประสบความสำเร็จได้นะคะ ใบที่ 4 คุณได้ The Sun ค่ะ ไพ่ดวงอาทิตย์ไพ่แห่งความแสงสว่างก็ได้ มันจะหมายถึงว่ามีความสมบูรณ์ มีความมั่นคง มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีสามารถทำให้ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ฐานะที่มั่นคงได้นะคะ เรียกได้ว่าที่ผ่านมาคุณเจอปัญหาอะไรอะไพ่ใบนี้พอมันออกมาแล้วคือมันทำให้คุณประสบความสำเร็จอะทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ ด้านการค้าหรือว่าติดต่อสื่อสารก็ประสบความสำเร็จ ด้านการงานก็ประสบความสำเร็จ การเงินมีการเงินที่ดี บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ มีการเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมบ้าน เปลี่ยนแปลงรถนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็จากฐานะไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นสู่ฐานะที่ดีขึ้น มันเหมือนมีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีความสำเร็จนะคะ อาจจะมีการแต่งงานด้วย อาจจะมีการมั่นหมายกันนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งแล้วก็ดีมากก็ได้นะ บางคนก็อาจจะบอกในระดับหนึ่ง แต่บางคนก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของเราอะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะ ถือเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะ ใบที่ 5 คุณได้ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถือว่าดี ไพ่ใบนี้ก็ดีนะมันเหมือนว่ามี ผู้หญิงที่อาจจะ อยู่ในวัยที่ วัยทำงานก็ได้อาจจะมีอิทธิพลหรือว่ามีบทบาท กับชีวิตของเราอาจจะทำงานร่วมกับเขาก็ได้เขาอาจจะมาเป็นบริวารเราก็ได้หรือติดต่อสื่อสารกับเขาก็ได้นะคะตรงนี้ก็ถือว่า ช่วงนี้ชีวิตคุณไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะแต่มันอาจจะมีความเบื่อหน่ายอะการที่เราไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้เดินทางไปไหนหรือว่าอาจจะถูกภาวะที่ถูกจำกัดบริเวณก็ได้นะมันอาจจะทำให้เราเบื่อหน่ายแต่ให้อดทนไว้มันจะมีอะไรดีขึ้นดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะการเงินอย่าฟุ่มเฟือยนะช่วงนี้ไม่ใช่ว่าการที่เราไม่ได้เดินทางไปไหนแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินบางทีบางคนก็ใช้ด้านออนไลน์แล้วก็สั่งสินค้าเนี่ย บางอย่างเงินมันก็ไม่ได้ควรจะต้องเก็บไว้สิ่งของบางอย่างมันไม่ได้มีความหมายสำหรับเราและตอนเนี้ยคืออาจจะต้องจำเป็นในการซื้อยารักษาโรคอาหาร แล้วก็อยู่ที่บ้านก็ได้นะมีความจำเป็นมากกว่าที่เราจะต้องซื้อบ้านหลังใหญ่ๆรถคันใหญ่ๆเครื่องประดับแพงๆเสื้อผ้าหรูๆมันไม่จำเป็นแล้วเราต้องเปลี่ยนความคิดนะคะแล้วก็สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแน่นอนขอให้อดทนนะคะใบที่6คุณได้ Six of Swords ค่ะไพ่6ดาบ ไพ่ใบนี้อย่างที่บอกอะเวลาปัญหาอะไรมันเกิดขึ้นมาเวลามันจะเป็นตัวคลี่คลายปัญหาเองเราบางทีเราไม่ต้องไปตึง มีความเครียดความวิตกกังวลนะปัญหาบางอย่างมันแก้ไม่ได้หรอกเราต้องรอให้เวลามันจะเป็นตัวจัดการเองแล้วก็สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานติดต่อสื่อสาร นะคะด้านการงานแล้วก็การเงินจะเริ่มดีขึ้นนะคะถ้าที่ผ่านมาคุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมันเหมือนว่าคุณเริ่มคิดได้ในการประหยัดอดออมแล้วก็เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะแล้วก็เวลาอย่างที่บอกมันจะทำให้คุณเข้มแข็งเองถ้าคุณมีปัญหาด้านความรักเวลาจะเป็นตัวช่วยทำให้คุณดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่7คุณได้ The World ถือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะ The World นี่คือความสำเร็จทุกอย่างมันเกิดขึ้นโชคลาภมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น นะคะมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มีความสมบูรณ์ของชีวิตเลยมีการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้การงานประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถมีการเปลี่ยนแปลงต่อเติมบ้านก็ได้เจอคนที่ถูกชะตาเหมือนเป็นเนื้อคู่ถือเป็นไพ่ที่สมบูรณ์แบบ มีโชคลาภมีเงินทองเข้ามามีสุขภาพแข็งแรงมีความสมหวังมีการประสบความสำเร็จมีความสุขมีคนอุปถัมภ์มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น นะคะดังนั้นถ้าที่ผ่านมาเราเจอความวิตกกังวลอะไรขอให้คิดว่า ไพ่ใบนี้มันเกิดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลย ชีวิตเราเปลี่ยนทันทีเลย แต่เราก็ต้องมีความอดทนนะเข้มแข็ง เราไพ่ใบที่8ที่เปิดออกมา Strength ค่ะ เหมือนผู้หญิงที่เข้มแข็งอ่ะ มันต่อเนื่องกันเลย การที่เราที่จะประสบความสำเร็จได้มีความมุ่งมั่นมีความอดทน เราประสบความสำเร็จแน่นอน อย่างตัวคุณก็เหมือนกันอ่ะ คุณอดทนต่อสู้เหมือนกับผู้ชายเลยทำงานได้ดีเหมือนผู้ชายเลยคุณก็ประสบความสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เหมือนคุณเป็นผู้นำของครอบครัว คุณสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของคุณพึ่งพาคุณได้ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค สามารถทำงานคนเดียวดูแลคนทั้งครอบครัวได้ แล้วคุณก็มีความสุขใจนะคะ ก็อย่างที่บอกอะพอมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราก็อย่าเหลิงนะ ไม่ใช่โหพอได้เงินมาเราก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ใช่ เราต้องรู้จักคิดและอดออมด้วย ความรักก็จะหาคู่ยากถ้าไพ่ใบเนี้ยมันเหมือนคุณมีความเข้มแข็งยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงราศีกรกฎมีความเข้มแข็งมีความ เหมือนมีความเชื่อมั่น มีความดื้อรั้นที่จะเอาชัยชนะเป็นนักสู้อย่างเงี้ยบางทีผู้ชายก็กลัวคุณนะคะ การที่ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายมันก็ยากเหมือนกันนะที่จะมีคู่นะคะ ใบที่ 9 คุณได้ Six of Cups ค่ะ ไพ่6ถ้วย มันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณนึกถึงอดีตที่ผ่านมาความสุขก็ได้เพื่อนเก่าก็ได้ ชีวิตวัยเด็กก็ได้ครอบครัวก็ได้ความสุขที่เราเดินทางไปต่างประเทศใช้ชีวิตกับครอบครัวแต่ตอนนี้อาจจะอยากกลับไปเป็นอย่างนั้นแต่รอจังหวะและโอกาสอยากจะกลับไปขอพรคุณพ่อคุณแม่ช่วงสงกรานต์อยากจะใช้ชีวิตกับเพื่อนเก่าๆหรือคนที่ไม่ได้เจอกันนานแต่ก็ต้องรอเวลารอจังหวะมันจะมีโอกาสอยู่แล้วที่เราได้กลับไปพบเจอพวกเขาแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขอีกครั้งมีความประทับใจตอนนี้เราก็คิดนึกถึงอดีตนะคะแล้วก็ถ้าบางคนเจอปัญหาในปัจจุบันคุณก็จะย้อนคิดไปว่าใน อดีตคุณเจอปัญหาอะไรแล้วคุณแก้ปัญหาแบบไหนมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะการที่เราคิดและทบทวนสิ่งที่ผ่านมาแล้วมาเป็นบทเรียนมันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเหมือนว่าเราเก็บเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงที่เราประทับใจแต่ถ้าช่วงที่มีปัญหาเราก็นำมากลับมาแก้ไขนะคะก็เป็นบทเรียนที่ดี ใบที่10ค่ะคุณได้ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ สถานการณ์ต่างๆมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะ ถ้าที่ผ่านมามันดีขึ้นแล้วมันก็มีการมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงกระทันหันนะ คุณก็ต้องใจเย็นด้วยรอดูสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแต่คุณยังโชคดีกว่าคนอื่นเพราะคุณที่เปิดมาแล้วมีไพ่ดีๆเกิดขึ้นมี The World Magician Emperor Strange The Sun ถือว่าไพ่ที่ดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็มีสิ่งดีๆคุณโชคดีกว่าคนอื่นเยอะแยะมากมาย คุณไม่ได้เดือดร้อนนะคะ คุณไม่ได้เจอปัญหาเหมือนกับคนอื่น บางคนเขาเจอปัญหาหนักหนาสาหัสสากรรจ์ แต่คุณไม่ใช่ คุณเหมือนคุณผ่านสิ่งดีๆมา แล้วเวลาคุณเจอปัญหานิดหน่อย คุณก็คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆไม่ใช่ คุณโชคดีกว่าคนอื่นมากมาย ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือเอกสารสัญญาทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความรอบคอบบางทีเรามีความสบายใจเกินไป เราอาจจะไม่ได้กังวลเรื่องสมมติเอกสารคุณทำงานเกี่ยวด้านเอกสารหรือติดต่อต่างๆ ต้องดูเอกสารให้รอบคอบมันจะมีข้อผิดพลาด รายได้ต่างๆเข้ามาคุณก็ใช้จ่ายมากออกไป มันเหมือนว่า คุณมีความสุข นะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย ดังนั้นให้สิ่งที่ต้องระวังเรื่องเอกสาร สัญญาต่างๆนะคะ ให้ระวังข้อผิดพลาด การเงินอย่าฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็การที่เราจะลงทุนทำอะไรให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ คุณมีเงินที่จะลงทุนแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งเวลาที่เหมาะนะคะ คนโสดมีโอกาสที่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ดูกันไปนะคะ ถ้าเราเบื่อหน่ายเรื่องการทำงานหรือเราต้องถูกจำกัดสถานที่อย่าคิดแบบนั้น คุณโชคดีกว่าคนอื่น ที่คุณยังมีเงิน มีอาหาร มีที่อยู่อาศัย โชคดี มีโชคลาภ ร่ำรวยมากกว่าคนอื่น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้ง10ใบคุณผ่านอุปสรรคมากมาย แต่คุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีสิ่งดีๆ มีความสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ก็ถือเป็นไพ่ที่ดีมากๆที่เกิดขึ้นนะคะ ใน10ใบนี้ขอให้คุณน่ะ จงคิดแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ถ้าคุณโชคดีกว่าคนอื่น ก็ขอให้คุณเผื่อแผ่คนอื่น อย่าเอาเปรียบคนอื่น มีจิตใจอบอ้อมอารี มันจะทำให้ผลบุญกลับมาที่ชีวิตคุณมากมาย ร้อยเท่าพันเท่า แล้วก็ขอให้คุณและครอบครัวมีความสุข ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ อย่าท้อ คุณโชคดีกว่าคนอื่นมากมายนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ